สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะคะ หรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีสิงห์นะ ก็ตั้งแต่เกิดวันที่นะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ก็เป็นคลิปความรัก เขารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกอย่างไร ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ นะคะทำนายตั้งแต่ประมาณ หนึ่ง เดือนเนาะ ก็จะผ่านในช่วงของวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆน่ะที่ชอบอยากจะดูตามลัคนา แล้วก็อยากจะรู้ว่าตัวเองอยู่ในในลัคนาไหน ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใน description box ได้ แล้วก็ ต้องใส่นะคะข้อมูลในส่วนของเวลาแล้วก็สถานที่เกิดด้วยนะคะ ถึงจะถึงจะทราบลัคนาได้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ separation time apart from your partner is on the horizon นะคะ ก็สำหรับตัวเราเองนะสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่า ต้องแยกนะคะ หรืออยู่ห่างจากคนที่เรารักนะคะ แล้วก็คิดว่าเนี่ยสมควรที่จะได้รับความรักนะ บางครั้งบางคราวก็รู้สึกน้อยใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะอาจจะมีการเลิกรานะคะ คือเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าไม่อยากไปต่อแล้วนะคะ อืม หรือถ้าเกิดว่าใครที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะอาจจะมี การเดินทางนะคะที่ห่างไกลกัน หรือว่าอยู่ไกลกันนะคะ หรือว่าไม่ค่อยได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ Engagement นะคะ your love life is ascending to a higher level of commitment นะคะก็คือถ้าเกิดว่า สำหรับคนที่เรา อยู่กับเราด้วยนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย คือเขามองไปในอนาคตข้างหน้า อยากที่จะมั่นนะคะ อยากที่จะมีการ commitment หรือตกลงเป็นเรื่องเป็นราวนะ ถ้าเกิดยังไม่เป็นแฟนกัน ก็อยากที่จะแบบตกลงเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนนะคะ เป็นแฟนกันแล้วก็อยากจะมีการมั่นเกิดขึ้นนะคะ มีการมั่นก็อยากมีการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกถึง romantic feelings นะคะ คือความรู้สึกที่มีความรักโรแมนติกเกิดขึ้นนะ แต่ว่าตัวเราเนี่ย รู้สึกว่ามันมีอะไร ที่ยังไม่ค่อยชอบใจอยู่ หรือว่ายังไม่ค่อยพอใจอยู่นะคะ Free yourself นะ ชาวราศีสิงห์ก็คือว่า it's time to take back control of your life คือเราไม่อยากที่จะไป control หรือว่าควบคุมสถานการณ์อะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ อยากจะมาอยู่กับตัวเองมากกว่า เนาะ เเขารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกอย่างไรนะ อาจจะมีการสลับข้างกันได้นะคะ ระหว่างเรากับเขาในเรื่องของความรู้สึก เพราะว่าเป็น general reading นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ อยากที่จะแบบ ดูส่วนตัวก็สามารถที่จะ add นะคะ ไลน์ มาได้นะ เป็น official line นะคะ Give your relationship a chance นะคะ Work on your partnership คือตัวของ เอ่อคนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะคะ คือเขามีความรู้สึกว่าอยากจะให้โอกาสกับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากจะกลับมาคบกันนะ แล้วก็อยากจะเหมือนกับให้อภัยนะคะ หรือว่า สิ่งต่างๆที่ผ่านมาก็ก็ให้ขอให้มันผ่านพ้นไปเถอะนะคะ อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะ เขาพยายามอยู่นะ หรือว่าเขาทำอะไรอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าไม่พอใจอย่างแรงเลยนะคะแล้วก็อยากที่จะเลิกอ่ะแต่เขาก็ยังง้ออยู่อ่ะอย่างนั้นนะคะ ผลที่ออกมาก็คือ release your ex นะคะ that has come to clear your energy นะคือบางคนที่แบบคบกันไปนะคะแล้วก็ เหมือนกับว่าเขาจะมาคืนดีแต่ว่าเราก็ เหมือนกับว่ายังอยากที่จะปล่อยตรงนี้ไปนะคะเพราะว่าความเสียใจหรือว่าความไม่เข้าใจหรือว่าความอะไรบางอย่างที่มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะไปต่อแล้วอ่ะเพราะว่ามี unrequited love นะเป็นความรักที่แบบเหมือนมันไม่พออ่ะที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้นะคะ อืม คือเขาก็อยากจะง้อนี่แหละเรื่องของเรื่องอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู separation กันนะคะ ลงดีเทลกันเนาะว่าเกิดอะไรขึ้น Separation นะคะ Six of Pentacles นะหรือว่า Six of Coins นั่นเองนะ คือเราพยายามที่จะ balance ชีวิตนะคะแล้วก็ balance ในเรื่องของความรักเนี่ย สิ่งต่างๆอาจจะมีคนเข้ามาด้วยนะคะเนี่ยมีสามคนในในรูปนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปต่อกับอีกคนนึงหรือว่าเหตุการณ์นี้เราพยายามที่จะให้อภัยเขาแล้วนะคะคิดแล้วจะให้อภัยเขานะกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดจะไปคบกันต่อหรือไม่เนี่ยขอคิดดูอีกทีนึงก่อน กลัวนะคะกลัวว่าสิ่งที่ไม่สิ่งที่จะทำให้เราเสียใจอ่ะเกิดขึ้นอีก Engagement นะคะ The Empress ตัวเขาเองเนี่ยก็พยายามที่จะแบบ มองสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยนะคะให้มันเหมือนกับว่าด้วยด้วยมองในมุมที่ ใช้ความใจดีอ่ะใช้ความเมตตาในการมองสถานการณ์แบบนั้นนะคะอยากที่จะจะตกลงปรงใจอยากที่จะแบบ ไปต่อนะคะเนี่ยผู้หญิงคนนี้ The Empress ก็คือเป็นแม่นะคะเป็นเป็นเหมือนกับตัวแทนของแม่แล้วก็มีลูกอยู่ในอยู่ในท้องด้วยนะคะนั่นก็คือว่าเขามองถึงว่าอยากที่จะไปต่อนะคะอยากที่จะแบบมีความรักที่มันมั่นคงนะคะแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันพยายาม balance กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะคะตัวเขาอะ The High Priestess นะคะ Free yourself คือด้วย sense ของเราอะเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากที่จะอยู่อย่างนี้ไปก่อนหรือว่าอยากที่จะแบบอยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะรอคอยสิ่งที่ใช่คนที่ใช่ดีกว่านะคะหรือว่ารอคอยเนี่ยคนคนนี้กลับมาแต่ว่าในแบบที่เป็นแบบใหม่ไม่ใช่เป็นแบบเดิมๆนะคะเป็นแบบที่จะไม่ทำให้เราเสียใจอีกอะนะ ถ้าเกิดว่าเราจะไปต่อกับเขาอะอยากให้ชัวร์ก่อนนะคะคือไปอีกเลเวลของความรักอะนะ Give your relationship a chance นะคะ The Magician คือเขาเนี่ยก็พยายามใช้ความสามารถทุกวิถีทางเลยแหละเพื่อที่จะให้กลับมาคืนดีกันนะคะเพื่อที่จะให้แบบ happy กลับมา happy อีกครั้งหนึ่งเออพยายามทำสิ่งที่ที่ที่คิดอะให้มันเป็นจริงให้ได้นะคะเออ เดี๋ยวเราดู Release Your Ex นะคะ เป็น outcome นะ ค่ะ The Tower นะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ เพราะว่าเนื่องจากความที่ เราไม่รู้ว่าจะเลือกใคร บางคนมีหลายๆคนเขาไม่ให้เลือกนะคะ หรือว่าบางคนก็อยู่ในจินตนาการว่าเออเราชอบแบบนี้ แต่ว่าในความเป็นจริงเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราชอบนะคะ ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือว่ามันมีสถานการณ์อะไรต่างๆ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถไปต่อได้ ซึ่งมันเกิดมาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าณเดือนช่วง สิบห้ากุมเอ่อสิบห้า มกราคมจนถึงจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ย คือเรามีความรู้สึกว่าเรา เราไม่ไหวแล้วนะคะ เราอยากที่จะไม่ไม่อยากที่จะไปต่อแล้วนะคะ อืม หรือถ้าเกิดว่าบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ก็ยังอยากที่จะให้อภัยเขาอยู่ แต่ว่าขอเวลามาพัก พักใจนิดนึงนะคะ แล้วก็ปลดปล่อยสิ่งเก่าๆออกไป เพื่อที่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเรายังรักเขาอยู่แล้วก็ให้อภัยเขาอยู่ต้องใช้เวลานะคะ ในการที่จะ ผ่านช่วงตรงนี้ไปแล้วก็พิสูจน์นะคะ ว่าเขาเนี่ยจะ จริงจังจริงใจกับเราจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเรามา clarify นะคะ The High Priestess ก่อน Temperance นะคะ เพราะว่าเราอยากจะ balance กับตัวเราเอง คืออยากจะให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความรู้สึกว่า มัน มันไม่เสียใจ มันอยู่ในระดับเขาเรียกว่าอยู่ในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ควบคุมได้ความรู้สึกนะคะของเราเราก็อยากจะที่จะแคร์ความรู้สึกของตัวเราเอง อยากที่จะอยู่กับตัวเองก่อนนะอย่าใช้เวลาอยู่กับตัวเองเนี่ยเดี๋ยวจะ Hanged Man ขึ้นด้วยนะคะอืมอยู่กับตัวเองก่อนอยากมองอะไรในมุมที่มัน ต่างๆออกไปนะคะเออก็กำลังคือไม่ได้ทำอะไรอย่างตรงไปตรงมาก่อนนะตรงนี้คือขอเวลานะขอเวลาอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะดูว่าเออเราจะทำยังไงต่อไปคิดยังไงต่อไปกับเรื่องนี้สถานการณ์นี้นะคะ เราจะ clarify เอ่อที่เป็น Major Arcana นะคะมาดู The Empress กัน The Empress นะคะ Knight of Swords แล้วก็ Two of Swords นะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับความคิดของเขาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเขายังไม่แน่ใจกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอาจจะต้องมีการตัดสินใจด้วยนะคะกับสิ่งต่างๆนะกับในเรื่องชีวิตความรักของเขาอาจจะมีสองช้อยสองคนหรือว่าสถานการณ์ว่าจะไปต่อหรือว่าไม่ไปต่อดีเนี่ยในการตัดสินใจด้วยนะคะเขาเลยยังแบบไปไปมาๆอยู่นะกับกับสิ่งที่เขาทำนะบางบางครั้งเราก็ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยทำไมเขาเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไปนะคะ เดี๋ยวเราดูเอ่อ The Magician กันนะคะ Five of Cups นะ คือเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาสูญเสียไป แล้วก็อยากที่จะได้กลับคืนมานะคะ แล้วก็เครียดแล้วก็กังวลกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากที่จะแบบ กลับมาคืนดีกันนะคะ อยากจะมีเวลาที่ดีร่วมกัน นึกถึงเวลาที่ที่ที่มันเคยผ่านไปแล้วอะนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดู outcome กันนะคะ The Tower นะ อืม Page of Wands นะคะ ข้างล่างก็คือว่า Page of Swords นะ คืออาจจะมีการแอบดูโซเชียลซึ่งกันและกันส่องกันนะคะ แล้วก็ ดูว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมานะคะ แล้วเราเองอ่ะก็กับตัวเขาอ่ะก็อยากที่จะแบบเหมือนทำให้ความรักมันดีขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกดีกับความรักมากขึ้น บางครั้งบางคราวถ้าเกิดคู่ไหนที่มีความสัมพันธ์ดีๆ หลังจากการที่เกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยนะคะ อาจจะมีการใช้เวลาร่วมกันหรือว่าเจอกันนะคะ แล้วก็คุยกันถึงเรื่องราวที่ผ่านมาด้วย นะ อืม เหมือนกับยังเสียใจอยู่ ยังอยากที่จะคุย อยากที่จะเคลียร์อยู่กับสิ่งต่างๆนะคะ อ่ะ โอเคนะ ต่อมานะคะสำหรับคนโสด คนโสดเนี่ย อยากจะบอกว่า อาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยเลิกนะคะ เลิกกับแฟนกระทันหันเลยทำให้เราโสดนะคะ มีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เราก็พยายามที่จะแบบเหมือนกับทำบุญ บางคนก็ทำบุญนะคะ อยากที่จะแบบให้ความรักเนี่ยมันดีนะ เป้าหมายเนี่ยก็อยากจะคิดถึงความสัมพันธ์ที่มี commitment มีการสัญญากัน มีการพูดคุยกันตกลงถึงความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ อยากจะให้โอกาสกับเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่ง แต่บางทีก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะเอาตัวเองเนี่ยไป ไปจุดที่มันอิสระนะคะ จะได้ไม่ต้องเครียดหรือว่ากังวล แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เพื่อนๆชาวราศีสิงห์ที่เป็นโสดเนี่ยก็จะ พยายาม balance ความคิดความรู้สึกเนี่ย โดยที่ใช้ sense ตัวเองนะคะ ก็คือยังไม่หมดหวังแหละกับความรักนะคะ แต่ทีเนี้ยเนี่ยบางคนที่ยังติด ยังติดอยู่กับอดีตนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเริ่มใหม่ได้ มันถึงเวลาละที่ สิบห้า มกราคมจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์เนี้ย เราจะปลดปล่อยพลังงานเก่าๆออกไปนะคะ Release your ex เพื่อที่ว่าจะได้มีเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังนึกถึงคนเก่าๆอยู่นะคะ คนใหม่ๆเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะเข้ามาถึงเราได้นะคะ เนื่องจากเรามี energy มีพลังของคนเก่าๆที่อยู่กับเรานะคะ ทีนี้มันถึงเวลาที่จะสละออกไปเพื่อที่ว่าจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสนะคะที่ จะเป็น คนที่เข้ามาเนี่ย มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแล้วก็มีอายุน้อยกว่าเรานะคะ อย่าไปเสียใจกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ ขอให้เราตัดสินใจแล้วก็ go on ไปในไปต่อในชีวิตของเราสำหรับคนโสดนะคะที่แอบชอบใครอยู่นะ ก็ต้องบอกว่าเหมือนเรากับเขามีปัญหากันนะคะ ในเรื่องของการพูดคุย ในเรื่องของการที่จะแบบ สนทนากันนะคะหรือความเข้าใจอะไรกันสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะบางครั้งบางคราวเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าอยากจะให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่เราก็ไม่แน่ใจกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงสิบห้ามกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่เราอยู่กับตัวเองแล้วเราจะสบายใจนะคะแล้วก็อาจจะ ทำตัวเป็น observer observer คือเราเราอยู่กับตัวเองเนาะแต่เราก็สังเกตกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะบางครั้งถ้าเกิดเราถอยออกมาเป็นผู้มองผู้สังเกตนะคะเราจะเห็นสถานการณ์ต่างๆได้ชัดเจนขึ้นนะคะบางคนก็มีคนหลายคนเข้ามาให้เลือกแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ยังเป็นความรักที่เรารู้สึกว่าเออยังไม่โดนนะมันต้องใช้เวลานะคะแล้วก็ยังอยากที่จะเจอคนที่ใช่นะคะอืมบางครั้งบางคราวเนี่ยเราอาจจะมีการที่ ดูข้อมูลของคนที่คุยกับเราด้วยนะคะว่าเออเขาเป็นยังไงจากโซเชียลอย่างเงี้ยเพื่อที่จะศึกษานะคะแต่ว่าศึกษาในในระดับหนึ่งเนาะแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดของเขาแต่ว่าก็อย่าอย่าไปเอ่อเขาเรียกว่าติดในการที่จะส่องขนาดนั้นนะคะเออเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเครียดแล้วก็กังวลแล้วก็เป็นการไปตัดสินเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เราพูดคุยกันนะคะแล้วก็อาจจะให้โอกาสในการพูดคุยแล้วก็เจอกันแล้วก็ใช้เซนส์ของเรานะคะในการพิจารณาของคนที่เข้ามาเนาะเพราะว่าบางคนก็มีคนเข้ามาหลายๆคนนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำกันนะ คำแนะนำนะคะของชาวราศีสิงห์ ทุกสถานะเลยนะ โอเคนะคะสามใบแล้ว Dreams coming true นะความฝันของเราเนี่ยจะมีความเป็นจริงเกิดขึ้นขอให้เราอดใจรอนิดนึงนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็อยู่กับตัวเองนะคะ Love นะ อืมมีพลังงานเก่าๆกลับเข้ามาด้วยนะคะหรือว่ามีคนที่เข้ามาหาเรานะในช่วงในช่วงเวลาดังกล่าวสิบห้ามกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์น่ะนะคะแล้วก็ความรักเนี่ยอาจจะกลับมา แฮปปี้กันได้ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะให้อภัยเขาได้นะคะ Heart Chakra นะคะแล้วก็ Seek the Truth นะคะสิ่งที่จำเป็นของเรานั่นก็คือว่าการที่เราหาความจริงนะคะกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะนะคะแล้วก็ ความจริงคือการที่เราอยู่กับปัจจุบันนะคะอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ ปลดปล่อยสิ่งที่เป็นอดีตไปนะคะ release your ex นะแล้วก็รวมถึงการที่เราทำให้ชีวิตของเราเนี่ย balance กับสิ่งที่เราเราค้นหาเราเจอด้วยนะเมื่อเจอแล้วเรารู้ข้อมูลแล้วนะอาจจะเป็นการที่เราไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับคนนี้หรือว่าในความสัมพันธ์ที่เราเกิดขึ้นว่าเอ๊ะทำยังไงเนี่ยให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้นนะคะเมื่อเราหาความจริงเราจะรู้ว่าทิศทางของเราเนี่ยจะเป็นไปยังไงหกแล้วก็มาเจ็ดนะคะมันจะเป็นการที่แบบพัฒนานะคะแล้วก็จะรู้นะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นด้วยสำหรับบางคู่สำหรับบางคนนะคะอืม คำแนะนำเนี่ยก็คือว่า ขอให้เราเนี่ย heart chakra คือ I love นะคะ คือเราเนี่ยรักนะคะ ให้ใช้หัวใจอ่ะในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ใช้ sense แล้วก็ใช้ข้อมูลใช้ sense ของเรา แล้วก็รวมถึงใช้ข้อมูลด้วยนะอืมบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกอะไรก็ตามที่มันไม่ค่อยดีในเรื่องของความรักอะมันถึงเวลาที่เป็น healing energy คือการดูแลตัวเองรักษาตัวเองนะคะ กลับมาอยู่กับตัวเองเพื่อที่ว่าให้ตัวเองเนี่ยแข็งแรงเข้มแข็งขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ ที่เนี้ยเมื่อเราเข้มแข็งเราแข็งแรงเราจะมีความสุขเราจะมีความสงบอะอยู่ข้างในจิตใจของเราในเรื่องของความรักนะคะเราก็จะสามารถส่งความสุขเนี้ยความสงบเนี้ยไปให้กับคนอื่นๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นเวลาที่เราอาจจะ ค้นหาตัวเองมันอาจจะมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าความความ ความสำคัญนั่นก็คือว่าการที่เราเนี่ยอยู่กับตัวเองเข้าใจตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามไม่ไป control กับสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราไป control อ่ะจะทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ยทำไมไม่เป็นอย่างนั้นล่ะทำไมไม่เป็นอย่างนี้ล่ะนะคะ เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยมันเกิดสิ่งต่างๆที่ที่เราไม่อยากให้เกิดเกิดขึ้นนะนะคะเออบางครั้งความรักเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่คือเราเจอความรักที่มันไม่โดนใจอ่ะที่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องการ หรือว่ามีคนมาให้เลือกหลายแบบนะคะ หรือว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์แล้วมีคนเข้ามาอย่างเงี้ยนะ อืม เดี๋ยวเรามาดู love กันนะคะ Five of Cups เนี่ยเออความความรักเนี่ยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับความคิดของเราด้วยนะ บางครั้งบางคราวเนี่ยเราเราอยากจะให้ความรักมีความสุข แต่ว่าเราเอาจิตใจของเราเอาความคิดของเราไปอยู่กับสิ่งที่เราสูญเสียไปแล้วนะคะ จากการที่เราไปส่องเขาเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ได้เกิดผลประโยชน์กับเรานะ ดู Heart Chakra กันนะคะ Queen of Pentacles นะ เนื่องจากว่าเราอ่ะเป็นคนที่มีความเขาเรียกว่าอยากที่จะให้ความรักในเรื่องของความมั่นคงอ่ะเป็นหลัก เวลาชอบใครเวลารักใครเนี่ย เราก็อยากที่จะ เลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง เพื่อที่ว่าจะคบไปในระยะยาวนะคะเนี่ย Knight of Cups บางคนมีคนเข้ามาเสนอความรักให้กับเรา เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะเออทีเนี้ยจิตใจของเราเนี่ยบางทีก็สับสนไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนด้วยนะคะ Seek the truth นะ หาความจริงนะคะว่าเราจะให้โอกาสกับคนเก่าอีกครั้งหรือเปล่าเนี่ย Two of Cups นะคะ โอ้ยพูดถึงก็มาเลยนะคะ เออ นะ หาความจริงว่าความรักของเราเนี่ยจริงๆอยู่กับใคร อยู่กับสิ่งไหนนะคะ แล้วเรารู้สึกอย่างไร แต่ Hierophant นะคะ ต้องเข้ามารู้สึกกับตัวเองก่อนนะ ต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะ เราถึงจะรู้ว่าความรักจะไปในทิศทางไหนได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ให้คำแนะนำอีกใบหนึ่งนะ โอเค Harmony นะคะ Opportunity คือบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นโอกาสอะของเราที่จะ มาเอ่อ reunion กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาแบบคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันแต่ว่าเอ่อมันจะเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวอะช่วงที่เราเนี่ยอยู่กับตัวเองแล้วก็ค้นหาสิ่งที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กับการที่เอ่อสิ่งต่างๆเนี่ยมามา union กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราให้อภัยอย่างที่บอกเลยว่าถ้าความสัมพันธ์เราเรามันมันพื้นฐานมันดีอะต่อให้ Tower มันต่อให้ Tower มามีการล้มคลืนอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่มันจะมีการ rebuild ขึ้นมา มีการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ที่มันมีความมั่นคงกว่าเดิม ก็จะมีการกลับเข้ามานะคะ Two of Cups แล้วก็ Harmony แต่ถ้าเกิดใครไม่ใช่คู่เราก็ต้องห่างออกไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าธรรมชาติเข้ามาช่วยจัดสรรด้วยนะคะ ในเรื่องของความรัก แต่ก็ก็ยังไงก็ตามนะคะ ก็ขอให้เรายังยังแบบ happy กับชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะแล้วก็คืออย่างน้อยก็มีตัวเราอยู่กับตัวเรานะคะ พยายามเข้าใจตัวเอง พยายาม healing ตัวเอง รักษาตัวเองให้ให้มีความสุข อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะคะ ของชาวราศีสิงห์นะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์หรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีสิงห์นะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักนะคะเอ่อ ตลอดเลยนะคะ ทั้งทั้งเดือนมกราแล้วก็กุมภาด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงวันวาเลนไทน์ด้วยเนอะนะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ